มาปิดท้ายวันนี้กับสำนักงานยุวกาชาดนะคะสำนักงานยุวกาชาดค่ะจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการวางแผนทางบูรณาการกิจกรรมยุวกาชาดกับการพัฒนาบัณฑิตอันพึงประสงค์ค่ะ นางสุนันทาสอนอนุสินผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดกล่าวว่าการจัดประชุมในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมเยาวชนในระดับอุดมศึกษาซึ่งกำลังเป็นสำคัญของประเทศชาติให้ได้รับการปลูกฝังและพัฒนาทักษะในด้านการปฐมพยาบาลตลอดจนการดูแลผู้สูงอายุอย่างถูกวิธีเพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคมต่อไปขณะเดียวกันยังได้ร่วมกันวางแผนทางแนวทางการบูรณาการกิจกรรมยุวกาชาดกับการพัฒนาบัณฑิตอันพึงประสงค์เพื่อการพัฒนาเยาวชนให้เพียบพร้อมทั้งความรู้และทักษะการบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ
เราเชิญกลุ่มเป้าหมายในระดับอุดมศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยมาพบปะเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจให้รู้จักว่ายุวกาชาดยุคนี้นะคะมีวัตถุประสงค์อย่างไรมีภารกิจอย่างไรนะคะซึ่งวันนี้เป็นการสัมมนาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยซึ่งเราได้รับเกียรติถึง 43 สถาบัน 76 ท่านมารวมกันอยู่ในวันนี้นะคะดิฉันก็อยากจะ เป็นการที่จะเชิญทุกท่านมาชี้แจงว่ายุวกาชาดยุคนี้นั้นนอกจากจะสอนให้เยาวชนอายุ 15-25 ปีเป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วมีจิตอาสาแล้วเรายังอยากต้องการให้เขาเป็นจิตอาสาในระดับพึ่งพาได้นะคะดิฉันว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะดิฉันจึงได้เรียนเชิญท่านอาจารย์หรือผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเยาวชนในมหาวิทยาลัยมาพบกันด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ